เราก็มีกิจกรรมนะฮะดีๆจากนางงามอีกคนหนึ่งมาฝากไว้กันเผื่อจะได้หุ่นสวยๆเลอค่าเลยทั้งกายและก็ใจเป็นงานบุญจากนางงามหุ่นดีด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นกิจกรรมนะคะ Swiss Plush นะคะ Swiss Plush เพื่อน้องสัมมาชีพเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปร่วมสมทบกองทุนนักเรียนพระดาบท จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ Swiss Plush นะคะ หนึ่ง กล่องที่ร้านหนังสือ Book Friend และผู้แทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศก็ร่วมสมทบทุน สิบ บาททันที สังเกตง่ายๆนะคะ ตามร้านเนี่ยจะมีป้ายของน้องกุ้งธัญพรศรีเสนแบบนี้เลยค่ะ
อ่า
ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นการร่วมทำบุญกับเออมูลนิธิพระดาบทแล้วเนี่ยนะฮะยังจะได้เรียกได้ว่าผิวเนียนสวยสุขภาพดีเพราะอะไรคุณรู้ไหมฮะในในหนึ่งกล่องเนี่ยจะประกอบด้วยราสเบอร์รี่คีตันนะฮะแล้วก็
ค่ะ
African mango ส่วนผสมหลักใน Swiss Plush มาตรฐานจากสวิสนะครับที่จะช่วยเรื่องในการเผาผลาญในการ
ค่ะ
burn สลายไขมันสะสมนะฮะกระชับสัดส่วนพร้อมบำรุงผิวพรรณแล้วก็ร่างกายเนี่ยให้มีสุขภาพแข็งแรงควบคู่ไปกับนวัตกรรมวิธีกินรูปแบบใหม่เพียงฉีกซองแล้วก็เทใส่ปาก ไม่ใช่ไหมนะเพียงฉีกซองแล้วก็เทใส่ปากไม่ต้องละลายน้ำช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมได้โดยตรงสู่ผลลัพธ์ที่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้ใน
อืม
สิบสี่ วันฮะ
เอาอย่างนี้นะคะ
โอ้โห
วันนี้เรามีมาแจกด้วยแจกเลยนะคะ แต่ว่าคำถามที่เราจะถามเนี่ย เราจะถามว่ากิจกรรม Swiss Plush เพื่อน้องสัมมาชีพสมทบให้กับกองทุนนักเรียนพระดาบทจังหวัดใด พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบนะคะ ส่งมาที่ สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ
ครับ